สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ พามาชมตัว RE สามสิบ นะครับ ตัวนี้เป็นขอบ สิบห้า นิ้วกว้าง เจ็ด ออฟ สามสิบห้า นะครับ เป็นล้อเบา Flowforming นะครับ ตัวนี้ เป็นล้องาน K นะครับ Kays นะครับ ตัวนี้ เป็นล้อสีน้ำตาลไม่ สีอ่อนนะครับ ย้ำว่าสีอ่อนนะครับ ไม่ไม่เข้มนะครับ แต่สีเนี่ยเป็นสีออกโทนไม่ไหม้นะครับผมสวยมากๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวก้านนะครับ ทั้งทั้งหมดเลยนะ จะเป็นสีน้ำตาลยิงทรายนะครับ ตัวนี้เป็นทราย ทรายละเอียดนะครับ แล้วก็ในส่วนของขอบจะเป็นขอบไดนะครับ เป็นขอบไดเลย เป็นขอบเงานะครับ สีก้านกับสีขอบจะคนละสีกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้จะมีฝาครอบเบรก เอ้ย จะมีฝากลางให้นะครับ แล้วก็จะปั๊มครบทุกจุดเลยนะครับ ครบทุกจุดเลยนะครับ ก้านจะอยู่ข้างในตัวขอบล้อนะครับ ขอบล้อจะมีมิติที่โอเวอร์กว่าก้านนะครับทำให้ เหมือนที่เคยพูดทุกคลิปนะครับ ขอบล้อจะขูดฟุตบาทก่อน ก้านแน่นอนนะครับทำให้ เราสามารถซ่อมได้ง่าย ๆเลยนะครับ สวยมากๆเลยนะ ตัวนี้เป็นล้อเบา Flowforming นะครับ และราคาก็เบาเหมือนกันนะครับ ราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ เป็น Flowforming ที่ราคาไม่แรงเลยนะครับ แล้วก็น่าสนใจมากๆนะครับ ตัวนี้น่าจะหนักอยู่ประมาณ สี่จุดเก้า กิโลนะครับ สวยมากๆนะครับ มิติตรงนี้นะครับ จนถึงตรงนี้เนี่ย มีความลึกอยู่ประมาณ หนึ่ง นิ้วนะครับ แล้วก็ระหว่างขอบนอกนะครับ จนถึงขอบด้านในนะครับ ประมาณนิ้วหนึ่งเช่นกันนะครับ ถ้าใครอยากเห็นรูปภาพที่ชัดเจนไปชมท้ายคลิปได้เลยนะครับ ผมถ่ายรูปไว้ ละเอียดเหมือนกันนะครับ ขอบเหมือนจะมีมิติอยู่ประมาณหนึ่ง หนึ่งชั้น แล้วก็ องศาเอียง สามสิบ นะครับ แล้วก็ตรงลงมาก็มีทั้งหมด สาม มิตินะครับ ตรงนี้ ในระยะ หนึ่ง นิ้วนะครับ โอเค ก็เอาไว้เป็นหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับ สนใจลองสอบถามได้เลยนะครับ ที่นครทรัพย์ยางยนต์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า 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 สวัสดีครับ อย่าลืมไปชมรูปด้วยนะครับ Perfect.